107 108 2568 หยก เร้นชะตาเล่ม 5 6 จบ แรงเอ เกิดไฟไหม้นางกำนันที่เต้นรำในงานฉลองทำให้คนต่างมุ่งร้ายตำหนักรัชทายาทหมายจะปลดชินอีออกจากตำแหน่ง ถึงแม้ฉูจินเหยา จะสามารถช่วยแก้ปัญหาทำให้ตำแหน่งรัชทายาทกลับมามั่นคงได้ แต่อยู่ๆฮ่องเต้กลับตัดสินใจออกศึกเอง แถมยังโดนจับตัวนำทหารมากมาย ล้มตายทำให้แผ่นดินวุ่นวายจนแทบล่มสลาย ชินอีจะประคองแผ่นดินนี้ต่อไปได้อย่างไร อีกทั้งยังมีคนมากมายหมายช่วงชิงราชบัลลังก์ทั้งเปิดเผยและลับหลัง เนื้อเรื่องแม้จะดูเรียบง่ายง่ายกล่าวถึงความรักของพระเอกกับนางเอก แต่แฝงการช่วงชิงอำนาจ ซึ่งในตอนแรกอาจจะดูเหมือนธรรมดาไม่มีอะไร มีการหักไหวชิงพริบระหว่างฝ่ายพระเอก นางเอกกับฝ่ายตัวร้ายอย่างปกติ แต่กลับมีตัวร้ายที่คาดไม่ถึงแฝงอยู่ คอยชักใยบงการอยู่เบื้องหลังเงียบๆ จนสุดท้ายแทบจะพลิกเป็นฝ่ายได้เปรียบ ทำให้พระเอกต้องตัดสินใจลงมือทำบางอย่างที่ไม่คาดคิด จึงสามารถเป็นฝ่ายเอาชนะได้ในตอนท้าย ทำให้เรื่องนี้อ่านลื่นไหลทั้งเรื่องราว ความรักของพระเอกนางเอก การหักไหวชิงพริบช่วงชิงอำนาจระหว่างสองฝ่าย รวมถึงฝ่ายที่สามที่แฝงตัวด้วย มีทั้งการประลองปัญญาระหว่างทั้งเบื้องหน้าท้องพระโรง และหักเหลี่ยมกันของเหล่าหญิงสาวในตำหนักใน จนอ่านสนุกได้เพลินเพลิน พระเอกยังคงมาสูตรสไตล์ตามเดิม คือ โหดร้ายเย็นชาไร้น้ำใจกับทุกคน ดีกับนางเอกเพียงคนเดียว และเป็นทาสเมียนิดๆในขณะที่นางเอกถือว่า เป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์เป็นอย่างยิ่ง เพราะในช่วงแรกเราจะเห็นได้ถึงนางเอกเป็นเพียงเด็กสาวบ้าน นอกชนบทที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ใส่ซื่อบริสุทธิ์ไร้เล่ห์เหลี่ยม แต่ภายใต้การช่วยเหลือ การผลักดันและการสั่งสอนของพระเอกที่เป็นทั้งอาจารย์และสามี จนสุดท้ายเธอพัฒนาขึ้นชาญฉลาด อ่านเหตุการณ์ และรู้กลอุบาย อ่านแผนการศัตรูได้อย่างเด็ดขาด ทำให้รู้ทันและสามารถแก้ปัญหาช่วยเหลือพระเอกได้ ทำให้เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นถึงพัฒนาการของนางเอกที่เปลี่ยนไปในช่วงต้นและช่วงท้ายอย่างชัดเจน สำหรับความรักของพระเอกกับนางเอกก็เป็นตามปกติของเรื่องราวสไตล์นี้ ที่สอดแทรกมาเป็นพักๆ ในระหว่างที่เนื้อเรื่องมีการหักไหวชิงพริบและเครียดเราจะได้พบถึงความรักที่น่ารักของทั้งสอง ที่ช่วยให้เราอ่านแล้ว ชวนฟินและชวนอมยิ้มไปตลอดทั้งเรื่อง สำนวนภาษาแปลได้อย่างดี ตามยุคสมัย อ่านได้รื่นไหลไม่มีคำผิดใดๆ ให้ชวนหงุดหงิดอ่านได้เพลินเพลินตั้งแต่ต้นจนจบมีสปอย ใครไม่อยากทราบข้ามไปฮองเฮา แม่เลี้ยงพระเอกได้เสนอให้ชูจินเหยา นางเอก รับสนมให้ฉินอี พระเอก รัชทายาทหลังแต่งงานครบ1 เดือน แต่ชูจินเหยาได้นำเอ๋อเสเวียกับเอ๋อวา นางกำนันที่ฮองเฮามอบให้ออกมาคารวะต่อหน้าทุกคน ทำให้ฮองเฮาไม่สามารถกล่าวอะไรได้อีก เพราะถ้ายัดเยียดสาวคนใดเข้าไป จะกลายเป็นการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในตำหนักรัชทายาทมากเกินไป ชูจินเหยาจึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้ได้อย่างง่ายดาย แต่ชูจินเหยายังไม่สบายใจ กลัวชินอีมีใจอยากจะรับอนุ หลิงหลง สาวใช้ จึงเสนอให้เธอแกล้งป่วย ลองใจชินอี พอชินอีทราบว่า ชูจินเหยาป่วย จึงร้อนใจเป็นอย่างมากก่อนจะรู้ว่า เธอแกล้งป่วย ทำให้ไม่พอใจจึงลุกหนี แต่ก็โดนชูจินเหยากอดไว้ไม่ปล่อย จนสุดท้ายเขาใจอ่อนไม่โกรธเธออีก ทั้งบอกว่าเขาไม่คิดจะมีใครอื่น แต่ยังคงลงโทษหลิงหลงด้วยการหักเงินที่ออกอุบายและคาดโทษชูจินเหยาห้ามไม่ให้หลอกลวงเขาอีก ในวังจัดงานเลี้ยงฉลอง โดยมีนางกำนันร่ายรำบนเรือ แสดงให้ทุกคนดูพอฮ่องเต้ ชมเชยฮองเฮาจึงให้เหล่าหญิงสาวออกไปดูใกล้ๆได้ แต่อยู่ๆเกิดไฟสีเขียวลุกขึ้นบนร่างนางกำนัน แม้จะกระโดดลงน้ำก็ไม่สามารถดับได้ ทำให้เกิดความวุ่นวายกลัวมีคนลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้ เหลียนผิน นางกำนันที่ตั้งครรภ์ถูกคนผลักตกน้ำจึงคว้าร่างชูจิน เหยาให้ร่วงตกน้ำไปด้วย แต่ชูจินเหยาที่ว่ายน้ำเป็นกับช่วยประคองเหลียนผิน จนสามารถรอคนมาช่วยได้สำเร็จ ชินอีจึงอุ้มเธอกับตำหนักรัชทายาทด้วยความรวดเร็ว รีบให้หมอหลวงมาดูอาการด้วยความเป็นห่วง ซึ่งชูจินเหยาก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่กลับมีเสียงเล่าลือว่า การที่เกิดไฟสีเขียวลุกขึ้น เป็นเพราะตำหนักรัชทายาทไร้คุณธรรม แถมการที่ไม่มีเด็กเกิดขึ้นมาในวังเลย เป็นเพราะรัชทายาทมีดวงพิฆาตเด็กคนอื่น จึงมีขุนนางมากมายทำเรื่องร้องเรียนฉินอี จนต้องพักงานเขาจึงฉวยโอกาสนี้ พักผ่อนใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขกับชูจินเหยา แต่ชูจินเหยาที่พูดคุยกับฉินอีสามารถเดาได้ว่า คนที่วางแผนอยู่เบื้องหลังคือฮองเฮาที่ต้องการปลดฉินอี และผลักดันองค์ชายสามลู่อ๋อง เป็นรัชทายาทแทนถึงกับให้เหล่าขุนนางพากันเสนอให้อ๋องที่แต่งงานแล้วอยู่ในเมืองหลวงได้อีกคน ฮองเฮายังเป่าหูฮ่องเต้ให้นำนักพรตมาทำพิธีไล่ปีศาจในวัง นักพรตที่ร่วมมือกับฮองเฮาก็บอกว่า มีปีศาจร้ายอยู่ในวังรัชทายาท ด้วยการเสกไฟสีเขียวให้ลุกขึ้นหน้าตำหนักรัชทายาทเพื่อขจัดไอปีศาจที่เหลืออยู่ จึงขอให้รัชทายาทกักตัวอยู่ในตำหนัก 45 วัน แต่ชินอีไม่สามารถอยู่ได้ เพราะต้องออกช่วยว่าราชการซูเฟจึงเสนอให้องค์ชายรอง สู้อ๋องทำพิธีเฝ้าอยู่ในตำหนักรัชทายาทแทน แต่ฮองเฮากลับบอกว่า สู้อ๋องกำลังจะแต่งงาน ไม่สามารถอยู่ได้ และเสนอให้ลู่อ๋องอยู่แทน แต่ชินอีที่ทราบวิธีสร้างไฟสีเขียวจากชูจิน เหยาจึงแสดงให้ทุกคนเห็นถึงกลอุบายนี้ทำให้ทุกคนทราบว่า นักพรตหลอกลวง ฮ่องเต้จึงสั่งลงโทษแค่นักพรตโดยไม่คิดสืบสาวผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีก ตอนว่าราชการในขณะที่ทุกคนกำลังรอฉินอีเล่นงานคืน แต่อยู่ๆฉินอีกลับเสนอให้มีอ๋องอีกคนอยู่เมืองหลวงหลังแต่งงาน แต่เหล่าขุนนางที่เคยสนับสนุนเรื่องนี้กลับเงียบกริบทันที จนสุดท้ายฮ่องเต้จึงประกาศให้สู้อ๋องย้ายออกจากเมืองหลวงไปยังเขตปกครองทันทีหลังแต่งงาน ทำให้หลังแต่งงานสู้อ๋องจะต้องย้ายไปเขตปกครอง แต่ด้วยฮ่องเต้ที่รู้ว่าจะไม่ได้เจอสู้อ๋องอีก จึงตัดสินใจให้เปลี่ยนไปพักยังพระราชวังพักผ่อนก่อน แล้วค่อยให้สู้อ๋องออกเดินทาง แต่ในระหว่างที่พักอยู่ในวังพักผ่อน เหลียนผินกับแท้งลูกฮองเฮาจึงใส่ร้ายว่า ชูจินเหยาทำคุณไสยให้เหลียนผินแท้ง แต่เธอไม่ยอมรับเธอจึงไปเยี่ยมเหลียนผินเพื่อพูดคุยหาสาเหตุ ก่อนจะรู้ว่าเหลียนผินไม่เคยใช้เครื่องหอม อบชุด จึงสงสัยถึงกลิ่นที่ได้แล้ว ให้หลิงหลงสั่งให้ขันทีแอบขโมยชุดของเหลียนผินมา จนสามารถพิสูจน์ได้ว่าลวดลายบนเนื้อผ้ามีกลิ่นชะมดเช็ดกับสมุนไพรที่ทำให้แท้งได้ จึงเดาว่าเป็นการลงมือของฮองเฮา ชินอีที่ทราบเรื่องจึงพาฉู่จินเหยาเข้าเฝ้าฮ่องเต้ เพื่อรายงานทุกสิ่งให้ทราบ แต่ฮองเฮาที่รู้ทันก็รีบเข้าเฝ้าทันที บีบน้ำตาเรียกร้องความรักจากฮ่องเต้ สุดท้ายฮ่องเต้ตัดสินใจไม่สืบเรื่องต่อ แม้จะทราบว่าใครเป็นผู้ลงมืออยู่เบื้องหลัง ทำให้เขาไม่มีบุตรเกิดขึ้นอีกเลยภายในวังหลวง เพราะฮองเฮาคือผู้หญิงที่เขารัก ทำให้ฉู่จินเหยาไม่พอใจที่ฮ่องเต้ไม่ลงโทษฮองเฮา แต่ชินอีกับยิ้มปลอบเธอเพราะรู้ดีว่าฮ่องเต้เริ่มไม่ไว้ใจฮองเฮาแล้ว แม้ฮ่องเต้จะสั่งห้ามไม่ให้ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้ แต่เหล่านางสนมทั้งหลายในวังก็สามารถสืบรู้ได้ถึงสาเหตุที่ตนไม่ตั้งครรภ์ต่างมักไปหาเรื่องทะเลาะกับฮองเฮา ส่วนชูจินเหยาที่ฉีกหน้าเป็นศัตรูกับฮองเฮา ก็เจอฮองเฮาแกล้งให้ไปต้มซุปและให้ยืนรอ จนโดนนางกำนัลของฮองเฮาแกล้งมาชนจนซุปหกใส่เธอ แถมขันทีในวังยังทำน้ำแข็งหกโดนร่างชูจินเหยาเพื่อเป็นการแกล้งอีกชูจินเหยาที่ปวดท้องจึงแกล้งทำเป็นสลบไป จนหลิงหลงกับนางกำนัลคนอื่นต้องรีบพาเธอกลับตำหนัก ชินอีที่ทราบเรื่องจึงรีบกลับมาพร้อมทั้งตามหมอหลวงให้มาตรวจ จึงรู้ว่าเธอตั้งครรภ์แล้ว ชินอีจึงไปหาเรื่องฮองเฮา ทั้งยังลงโทษนางกำนัลและขันทีเหล่านั้น โดยไม่ไว้หน้าฮองเฮา ทั้งบอกว่าชูจินเหยาจะไม่มาเข้าเฝ้าอีกจนกว่าจะหายป่วย ทำให้ผู้คนต่างคาดเดาว่าชูจินเหยากำลังตั้งครรภ์ ชินอีที่ไม่ไว้ใจเหล่าผู้คนวุ่นวายในวังหลวง จึงเสนอให้ฉูจินเหยาออกไปพักผ่อนยังตำหนักพักผ่อนนอกเมืองที่ฮ่องเต้เคยสร้างให้ไทเฮาที่เสียชีวิต เป็นการแสดงความกตัญญูซึ่งฮ่องเต้ที่ทราบว่าเธอตั้งครรภ์ จึงอนุญาตระหว่างที่ฉูจินเหยาพักอยู่ตำหนักนอกเมืองก็มีฉูจินเสียน พี่สาวนางเอก พาบุตรชายมาพักอยู่เป็นเพื่อน และมักมีคนตระกูลฉูมาเยี่ยมอยู่เสมอ แต่ต้วนอิงหวา พี่สะใภ้กับบอกว่าช่วงนี้ฉู่เฉิงเยี่ยพี่ชายรองนางเอกน่าจะแอบเลี้ยงอนุอยู่ทำให้ฉู่จินเหยาตกใจเพราะกลัวเรื่องจะเดือดร้อนไปถึงชินอี แต่ชินอีไม่สะดวกออกหน้าจึงขอให้สามีของชูจินเสียนเป็นคนไปพูดคุยกับชูเฉิงเยี่ยจนรู้ว่าคนที่ชูเฉิงเยี่ยให้การช่วยเหลืออยู่คือชูจินเมี่ยวหญิงสาวที่สลับตัวกับนางเอกที่น่าจะถูกส่งตัวไปชนบทแล้ว ชูจินเหยาจึงแสดงความไม่พอใจต่อตระกูลชูที่ปิดบังเธอทำให้ฮูหยินเฒ่าชูย่านางเอกต้องมาหาแล้วพูดคุยกันจึงรู้ว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของฉู่เฉิงเยี่ยกับเจ้าซื่อแม่นางเอก โดยปิดบังฮูหยินเฒ่าฉู่และฉางซิงเหวพ่อนางเอกไว้ไม่ให้ทราบเรื่องพอทุกคนทราบเรื่องฉู่จินเหยาจึงเรียกฉู่เฉิงเยี่ยมาตักเตือนให้เขารู้ถึงอันตรายของเรื่องนี้เพราะถ้ามีคนนินทาว่า พี่ชายชายารัชทายาทเลี้ยงดูหญิงสาวไว้ด้านนอกจะมีปัญหาโดยเฉพาะอีกฝ่ายเป็นน้องสาวที่ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันทำให้ฉู่เฉิงเยี่ยฉุกใจคิดได้ถึงท่าทีของฉู่จินเมี่ยวที่เหมือนจะจับตน จึงตระหนักได้ถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้เขาจึงขอรับผิดชอบเองโดยให้ต้วนอิงหวาไปจับตัวชูจินเมี่ยวไปกักบริเวณไว้ที่หมู่บ้านนอกเมืองไว้รอฉินอีขึ้นครองราชย์แล้วค่อยจัดการปัญหาของชูจินเมี่ยวทีหลัง แต่อยู่ๆฮ่องเต้กลับได้รับคำยุยงจากฮองเฮาที่ร่วมมือกับหัวหน้าขันทีให้ยกทัพออกศึกปราบปรามพวกนอกด่านเองโดยนำทัพ300,000ออกไปและให้ชินอีทำหน้าที่เฝ้าเมืองหลวงแต่กองทัพของฮ่องเต้กลับโดนโจมตีจนแตกพ่าย แถมฮ่องเต้ยังโดนจับเป็นตัวประกันทำให้ฉู่จินเหยาทราบดีถึงเรื่องราวลุกลามไปใหญ่โตจนเกือบสิ้นชาติเธอจึงสั่งให้องครักษ์รีบพาเธอกับชูจินเสียนหลบหนีเพราะทราบดีว่า อาจมีคนคิดกบฏชิงแผ่นดินจะจับตัวเธอซึ่งตั้งครรภ์อยู่เป็นตัวประกัน เพื่อใช้บุตรที่เกิดขึ้นครองบัลลังก์หลังจากสังหารชินอี พวกฉู่จินเหยาได้ไปหลบพักอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตอนแรกสามารถหลอกพวกกบฏที่ไล่ล่ามาได้ แต่ชูจินเมี่ยวที่อยู่หมู่บ้านแห่งนี้กับร้องบอกพวกกบฏให้ทราบว่า พวกเธอซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ชูจินเสียนจึงเสียสละตัวเอง ฝากลูกไว้กับชูจินเหยา ก่อนจะล่อพวกกบฏไป พอโดนจับได้ชูจินเสียนคิดจะตาย แต่กลับถูกชูจินเมี่ยวเปิดโปงอีกครั้งว่า ไม่ใช่พระชายา พวกกบฏที่รู้ตัวจึงจับตัวชูจินเสียนกับชาวบ้านที่ให้ที่หลบซ่อนมาขู่ให้ชูจินเหยาออกมา ชูจินเหยาที่ไม่ต้องการเห็นคนบริสุทธิ์ตายจึงก้าวออกไป โดยให้องครักษ์ที่เหลือพาบุตรชายของชูจินเสียนหลบหนีไปก่อน แต่ชูจินเหยาไม่ยอมโดนจับ เธอคิดจะฆ่าตัวตาย แต่ชินอีเป็นห่วงเธอกับนำทหารมาช่วยเหลือไว้ได้ทัน จนชูจินเหยาปลอดภัย ก่อนกลับวังหลวงชูจินเหยาจึงสั่งให้จัดการชูจินเมี่ยวทิ้งเสีย พอกลับถึงเมืองหลวง เรื่องราวของชูจินเหยาที่ยอมตายไม่ยอมตกเป็นตัวประกัน เรื่องของชูจินเสียนที่เสียสละตัว เพื่อน้องสาวและแผ่นดินกลายเป็นที่เลื่องลือทำให้ผู้คนต่างชื่นชม พวกเธอทั้งสองขุนนางทั้งหลายต่างเสนอให้ชินอีขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้ แต่เขากลับปฏิเสธพวกนอกด่านจึงเรียกร้องให้ส่งค่าไถ่ฮ่องเต้มา แต่เนื่องจากท้องพระคลังไม่มีเงินเหลือ ชินอีจึงไม่สามารถจ่ายได้ชูจินเหยา จึงรับคำสั่งชินอีไปปลดฮองเฮาแล้วยึดตราหงมา ทั้งสั่งให้ขังฮองเฮาให้อยู่แต่ในตำหนัก เพราะฮองเฮาเป็นคนเกลี้ยกล่อมให้ฮ่องเต้นำทัพจนแพ้ พอได้อำนาจมาชูจินเหยาจัดการวังหลังใหม่ ลดนางกำนัลที่ไม่มีความจำเป็นลงเพื่อลดรายจ่าย พอพวกนอกด่านยกทัพมาถึงกำแพงเมืองหลวง ชินอีอยากให้ชูจินเหยาหนีไปก่อน แต่เธอเลือกที่จะตัดสินใจร่วมตายกับเขา ชินอีจึงสั่งห้ามขุนนางคนไหน ส่งครอบครัวออกไปนอกเมืองเด็ดขาด ก่อนนำทัพออกต่อสู้ จนสุดท้ายกองทัพของชินอีสามารถรบชนะ และขับไล่พวกนอกด่านไปได้สำเร็จ ชูจินเหยากับบริจาคข้าวของและเงิน เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยสงคราม ส่วนชินอีปฏิรูปกฎหมายที่ดิน เพื่อเก็บภาษีจากชนชั้นสูงมาช่วยบูรณะบ้านเมือง พวกนอกด่านที่ไม่รู้จะทำยังไง จึงตัดสินใจพาฮ่องเต้เดินทางกลับไปด้วย แต่ชินอีสามารถเจรจาให้พวกนอกด่านยอมส่งตัวฮ่องเต้คืนมา แต่ระหว่างที่ฮ่องเต้โดนจับตัวกับมีฟางผูฉุนคอยให้กำลังใจ ฮ่องเต้จึงเชื่อถือฟางผูฉุนโดยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคือคนวางแผนทำให้กองทัพของฮ่องเต้แพ้ พอฮ่องเต้โดนส่งตัวกลับ ซู่อ๋องกับเดินทางไปรับด้วยตนเองทำให้ฮ่องเต้ประทับใจ แต่ฮองเฮากับโดนวางยาพิษก่อนที่ฮ่องเต้จะกลับถึงวังหลวงแค่วันเดียว ซูเฟจึงยุยงฮ่องเต้ว่าชูจินเหยาเป็นคนลงมือ เพราะมีศพหงมัวมัว มัวมัวชูจินเหยาตายอยู่นอกตำหนักฮองเฮา แต่ชูจินเหยาบอกว่า การที่หงมัวมัวเอาศีรษะโขกเสาตายน่าจะเพราะไม่ต้องการโดนคนร้ายสังหารมากกว่า แต่ชูจินเหยาสามารถคาดคั้นชิงซวง สาวใช้ของฮองเฮา ที่ให้การว่าหงมัวมัวเป็นคนวางยาพิษ จึงเกิดพิรุธทำให้พูดกลับไปกลับมา จนสุดท้ายจับได้ว่า คนลงมือคือชิงซวง แต่ซูเฟยังคงพยายามช่วยเหลือทั้งที่หลักฐานชี้ไปยังชิงซวง ชูจินเหยาที่เห็นจึงทราบว่า ทุกอย่างเป็นแผนของซูเฟ จึงโต้เถียงกันทำให้ฮ่องเต้ไม่พอใจ ไล่ทุกคนออกไป สุดท้ายแม้มีหลักฐานว่าซูเฟเป็นผู้บงการฮ่องเต้ก็เลือกที่จะไม่ลงโทษอะไร เพราะต้องการใช้ซู่อ๋องที่เป็นบุตรในนามซูเฟ ข่มฉินอีที่ได้รับการยอมรับจากผู้คนฮ่องเต้ยังสั่งยกเลิกนโยบายต่างๆที่ชินอีวางไว้ ภายใต้การสนับสนุนของขุนนางทั้งหลายที่สูญเสียผลประโยชน์ ส่วนซู่อ๋องกลับเข้ามารับช่วงผลงานแทน และเจ้าหลันฮุย ชายาซู่อ๋องที่กลับเข้าเมืองหลวงก็บริจาคเงินซื้อใจประชาชน ทุกคนจึงคิดว่าฮ่องเต้อาจจะเปลี่ยนรัชทายาทเป็นซู่อ๋องแทน ซึ่งทั้งการที่ฮ่องเต้รบแพ้สูญเสียกองทัพไปทั้งชินอีและชูจินเหยาต่างเดาว่า เป็นแผนของซูเฟกับซู่อ๋อง ภายใต้การวางแผนของฟางผูฉุน ชูจินเหยาได้บังเอิญเข้าไปจัดการสิ่งของในห้องฮองเฮาได้พบฮ่องเต้เข้า พอพูดคุยกันทำให้ฮ่องเต้รู้ว่า ชูจินเหยารักและเชื่อใจฉินอี จึงอนุญาตให้ฉินอีที่ว่างงานออกไปฟื้นฟูกองทัพที่นอกเมือง ก่อนฮ่องเต้ค่อยๆโดนเป่าหูให้คิดว่า ชินอีจะก่อกบฏ จนสุดท้ายฮ่องเต้สั่งกักตัวชูจินเหยาให้อยู่แต่ในตำหนักรัชทายาท ซูเฟกับเจ้าหลันฮุย จึงพากันมายึดตราหงไปจากเธอ ก่อนสุดท้ายฮ่องเต้จะให้คนมาพาเธอไปที่ท้องพระโรง ได้พบชินอีชินอียอมมอบกองทัพให้ฮ่องเต้เพื่อไปรักษาชายแดนทางเหนือ โดยเขาต้องการพาชูจินเหยาไปด้วย แต่ฟางผูชุนกับเสนอให้ทิ้งตัวชูจินเหยาไว้ที่เมืองหลวงในฐานะตัวประกัน ซึ่งสู้อ๋องฉุกใจคิดได้ก็เกลี้ยกล่อมฮ่องเต้ให้เห็นด้วย ชินอีพยายามขอร้องฮ่องเต้ แต่สุดท้ายฮ่องเต้ก็ตัดสินใจให้ชูจินเหยาอยู่ที่เมืองหลวง ทำให้ฉินอีหมดความอดทน สั่งให้องครักษ์ที่ปลอมเป็นขันที ควบคุมวังหลวงทันที โดยให้รีบคุ้มครองชูจินเหยาหนีไปก่อน ระหว่างหลบหนีชูจินเหยาเกิดปวดท้องจนคลอดบุตรชายออกมา พอฉินอีควบคุมวังหลวงได้สำเร็จกลับมา จึงยินดีเป็นอย่างยิ่ง สุดท้ายสู้อ๋องกับฟางผูฉุนตายระหว่างต่อสู้ ฮ่องเต้โดนปลดจากตำแหน่งขึ้นเป็นไท่ซ่างแทน ส่วนซูเฟที่ทราบข่าวก็ผูกคอตาย ส่วนเจ้าหลันฮุยก็ตกใจจนร้องโวยวายออกมาที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่หวัง หลังจบเรื่องราวต่างๆ ชินอีได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ พร้อมทั้งแต่งตั้งชูจินเหยาขึ้นเป็นฮองเฮาในเวลาเดียวกัน แม้จะผ่านไปหลายปี แต่ตำหนักในก็มีแค่ชูจินเหยาเพียงคนเดียวเท่านั้น จบ